เอาละกินอะไรมาหรือยังเนี่ยถ้ายังไม่ได้กินเนี่ยนี่เลยนะผมเม็ดมะม่วงเงี้ยวพานอบกรอบนะโอ้ยเคี้ยวกรุบเคี้ยวกรอบเคี้ยวอร่อยกันแน่นอนนะเราสั่งซื้อกันไม่ได้เลยเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ผมปักตะกร้าเองไอ้น้อง Ragnarok ยังเล่นไม่ได้ Ragnarok โถเอ้ยนะครับผมคุณผู้ชมโอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ AonglyTV อีกเช่นเคยเนาะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ark Ultimate Edition นะครับเอาชีวิตรอดค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนี่เลยนะครับคราวนี้มันติ๊ก Enable Crosshair ให้ผมอัตโนมัติแล้วนะครับผมไม่ต้องไปติ๊กมันเพิ่มแล้วนะคราวนี้อยู่เลยว่ะนะครับผมนะ สตาร์ทไปเลยดีกว่าเล่นรอ Ragnarok ขอเล่นเป็นตัวละครผู้ชายหน่อยละกันแข็งแรงโหดแข็งแรงโหดเอาตาสีแดงตาแดง ผมดำผมดำตาแดงใสหัวเล็กๆหน่อยเอาหุ่นแบบเท่นี้แหละนะครับคุณผู้ชมหุ่นตึงหุ่นตึงชื่อไปเลยครับหุ่นคนนี้โอเคไปเกิดตรงไหนดีวะคิดว่าน่าจะเกิดโซน easy นี่ก็พอแล้วละมั้งเพราะว่ามีเลเวลคูณ2อยู่ Ark Pass อ่ะจัดไป
Are you the one I've been waiting for? You might be.
โอ้โหเป็นไง ฆ่าแม่งเหอะ <laughs> เล่นจบไปแล้วนะครับผมเล่นจบไปแล้วรอ Ragnarok มานะครับคุณผู้ชม Ragnarok ไม่น่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะแบบนั้นอ่ะผมคิดว่าน่าจะไป Extinction เลยแต่มันก็ปล่อยแค่ Ragnarok ให้แหละนะครับคุณผู้ชมมาเล่นก่อนนะเดี๋ยวค่อยปล่อย Extinction เกิดมาแล้วเก็บก้อนหินโหดต่อยไม้โหดนี่จัดไปต่อยโดโดโหดนี่ไง test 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 เฮ้ยมีเพื่อนว่ะโอ้ยแดด โคตรแดดเลยตรงนี้ มันแดดมันแดดนะครับคุณผู้ชมเอ้ยผมปรับไอ้แกมมาเท่าไหร่วะเนี่ยทำไมมืดๆวะ ปรับแกมมาสุดเลยโอเค ภาพจะได้สว่างสว่างนะภาพสวยอย่างนี้แหละนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยเราขาดเลยเมื่อกี้นี้เราเก็บของครบหมดแล้วนี่หว่าทั้งไฟเบอร์ทำมาเลยนี่ up speed มาตัวละครผู้ชายเนี่ยมันจะขุดเร็วกว่าตัวละครผู้หญิงนะครับแม่ดีเลยเฮ้ยมันแข็งแกร่งแข็งแกร่งนะครับคุณผู้ชมตัวละครผู้ชายมันแข็งแกร่งนะ let's go ขุดเลยขอฟินหน่อยน้อง กูเล่นแล้วตอนนี้ขอมันก่อนที่จะ Ragnarok จะมานะวันนี้ก็มาเล่นเอาชิวๆนะมาเปิดตำนานกันหน่อยนะคุณผู้ชมมาเล่นมันหลายวันนะผมก็ไปเล่นผมก็ไปดูแล ARK ภาคเก่าอยู่นะครับผมตอนนี้ดูแลเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เข้าไปแล้วน่าจะมีคนเกรียนกันในเซิร์ฟแล้วแบบระเบิดระเบ้ออะไรบ้างตอนนี้นะครับแต่ว่าผมก็แอบมาเล่น Ark Ultimate แล้วกัน หนีจากภาคเก่ามาอยู่ภาคใหม่แม่มี2เวอร์ชั่นจะเล่นภาคไหนดีล่ะ <laughs> ขอเล่นภาคใหม่ก่อน ขอหนังหน่อยนะ โดโดนะขอโทษนะขอโดโดนะขอหนังหน่อยนะ <laughs> หนังโหดหนังโหดหนังโหดโอเคเดี๋ยวขอ up stamina ขึ้นหน่อย stamina โคตรกากเลยตอนนี้ เอาอะไรมาต่อดีวะโอเคเอานี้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 ไม่รู้อะไรบ้างนะครับผมเอาอันนี้เอาอันนี้ผมจะเอาอันนี้ บ้านอย่าเพิ่งเอาก็ได้วะ ลืมไป engram ภาคนี้มันสามารถอัพเกินได้นี่หว่ามันอัพได้ทุกอย่างนี่หว่าเลเวลมันเกิน105นะโคตรดีเป็นไงคราวนี้เลยจะไปถึงเลเวล200กันได้หรือเปล่าต้องรอดูตอนนี้เนี่ยผมจะวิ่งไปเก็บเอ็กเพลโนตก่อนละไอ้น้องถ้าใครสงสัยผมเล่นในเครื่องอะไรผมเล่นอยู่ใน iPad Pro M4 นั่นเองภาพจะได้ลื่นๆอย่างนี้นะตอนนี้ปรับ30 เฟรมก็พอแล้วนะขี้เกียจชาร์จแบตนะแบตจะหมดเร็วเกินนะครับคุณผู้ชมแบตมันหมดเร็วนะครับถ้าเปิด60 เฟรมเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะมีตัวหัวขโมยอยู่ใกล้ผมเมื่อกี้นี่เห็นเลยไม่อยู่ได้แล้วน้องไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยว่าเกมขอเสียงเกมหน่อยดิโอเคเปิดขึ้นมาแล้วโอ้เอ็กเพลโนต yes sir วู้ฮู้ตัวอะไรอยู่ข้างหลังกูวะอ้าวหัวขโมย หัวขโมย เชี่ยอะไรเนี่ยกูเทมมึงตอนไหนขอลองกูเทมมึงตอนไหน อีเวนมึงกินอะไรของมึงเนี่ยแย่แล้วผมไปเทมันตอนไหนว่าจะได้มาเป็นพรรคพวกผมซะแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไล่จิกมันเลยหัวขโมยตอนนี้ หัวขโมยหัวขโมยเฮีย ไอสัตว์เอ้ยขโมยหัวขโมยเฮ้ยพอแล้วน้องให้มันไปเถอะไอเวนนี่อีกแล้วมาทำไมวะเนี่ยฮะขอร้องมานี่มานี่มานี่อย่าไปยุ่งกับมันเลยเป็นลูกน้องพี่นี่มาโอ้ มันจิกเด็กกระโปรงผมตายแล้วมาเซ็งเป็ดแต่ไม่รู้ว่าผมไป tame มันตอนไหนนะเอาขวานเฉาะหัวมันมา tame เองเฉยเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเยี่ยมเลยวะเยี่ยมตอนนี้กูหิวน้ำละแต่ขอขึ้นมาไอ้พนุตรงนี้ก่อนนะมีไอ้พนุอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่ไงตรงป่าตรงนี้ไงนะครับเดี๋ยวค่อยลงไปเอาไอ้พนุอีกอันหนึ่งแล้วก็ลงไปกินน้ำกันดีกว่าเดี๋ยวตายน้ำนะเดี๋ยวตายน้ำขาดน้ำนะมันอันตรายนะกินน้ำเยอะๆนะครับคุณผู้ชมจะได้สุขภาพแข็งแรงนะตอนนี้ก็อากาศที่ค่อนข้างหนาวเลยนะเฮ้ยมันมาหนาวกลับมาหนาวได้ไงวะกูกำลังจะร้อนแท้ๆมันมาหนาวอีกแล้วเอาละได้เวลาปลดประจำการการอาบน้ำฮ่าฮ่าขอปลดประจำการการอาบน้ำไว้สัก 3-4 วันแล้วกันนะขอดูสภาพอากาศก่อนนะ <laughs> ตอนนี้กูกินน้ำก่อนเลยโอเค โอเคโหดเฮ้ย level up ตั้งนานแล้วว่ะลืมไปว่ามีเลเวลคูณ2มันเร็วโหดอยู่เอาน้ำหนักมาเยอะๆนะครับจะได้ไปลากของกินให้กับเจ้าคาชาโคโนดอนกินได้นะถ้าน้ำหนักมาเยอะมันจะไม่มีให้ลากนะครับผมโอเคเกมไม่เด้งอ่ะเยี่ยมเลยว่ะขึ้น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 ทีนี้วิ่งเร็วเลยตัวละครเราก็เริ่มจะแข็งแกร่งพวกเราไปเก็บเอ็กเพลโนตวันนี้กูบ่นทั้งวันเลยวันนี้ขอมันหน่อยวันนี้มันเลยแหละคราวนี้นี่เอ็กเพลโนตอีกอันหนึ่งมาและโอเคเก็บ โอ้โห แจ๋วเลยอยู่ตรงนี้นี่เอง เราจะไปเก็บเอ็กเพลโนตตรงใกล้ๆตรงนี้หน่อยนี่แต่ฝั่งตรงนี้ฝั่งตรงนี้แต่ว่าหิวข้าวมาแย่ละความหิวมันเกิดขึ้นกับตัวผมแล้วตอนนี้แย่ละกินของกินก่อนนะ กินเบอร์รี่ก่อนประทังชีวิตไปก่อนเรามีหนังอยู่นี่มาเดี๋ยวเล่นกำล่มมาด้วยจะเอามาโดดตรงนี้เพราะว่าถ้าจะโดดลงไปในน้ำแล้วว่ายน้ำขึ้นผมคิดว่าไม่ work มันไม่ work นะครับขาดแท้แน่เลยกูว่าแล้วนะครับโอเคตรงนี้มีต้นไม้อยู่ขุดเลยต้นไม้โหดขุดเฮ้ยต้นไม้โหดเฮ้ยเพิ่งได้เว้ยเพิ่งได้นะครับเดินเข้าไปไม่ถึงต้นไม้ติด bug ช่วงนี้ก็เกมนี่ก็ bug เยอะเหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชมนะถึงจะรอแก้ก็รอไปเถอะนะครับผมคงต้องรออีกนานนะเกมถึงจะแก้ bug เสร็จบางคนใน Android ก็ไม่สามารถกู้คืน Ark Pass ได้นะโคตรโคตรโคตรปั่นเลยนะครับเกมไม่ได้อยากจะพูดหรอกนะครับผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนั่นแหละนะครับ วู้เป็นไงล่ะโหดตึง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 เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนั้นมัน Free Fire นี่เราต้อง PUBG เท่านั้น ผมไม่เล่น Free Fire ผมไม่ดู Skibidi ผม hack สมองผม hack สมองเฮ้ยไปเลย ตรงนี้ก็จะมีนะคุณผู้ชมนะอีกอันหนึ่ง Explorer Note นะ part นี้เขาเก็บ Explorer Note ก่อนแล้วกันนะเปิดตำนานรอบนี้แหมโอ้ยหิวน้ำอีกแล้วเหรอวะวิ่งแค่นี้หิวน้ำเร็วจังเลยวะเนี่ยโอ้ไปไปวิ่งไปเก็บอีกก่อนค่อยกินน้ำก็ได้วะอดทนไว้น้องแม่เองเป็นผู้ชายทั้งทีต้องแข็งแกร่งกว่านี้สิวะตอนนี้เลเวลคูณเท่าไหร่แล้วเนี่ยคูณ3หรือเปล่าไม่ก็คูณ2อ่ะคูณ3ก็กว่า2.5อะไรวะเนี่ยกินน้ำก่อนกินน้ำทะเล กินกินกินเฮ้ยมันไม่กินอ่ะทำไงดีวะเนี่ยกินน้ำเข้าไปแล้วโอเคเอาไม่กินนะชายคนนี้เขาไม่ยอมกินน้ำได้โปรดกินแล้วโอเคแหมบ้านไหนพากินน้ำทะเลวะกินน้ำทะเลไม่ได้นี่หว่าคุณผู้ชมชีวิตจริงเกมนี้ไม่สมดุล เกมโกงเกมโกงเกมโกงไอ้นุกโอ้ยนุกจิกไอ้นุกอีจิกชิบหายไอ้นุกอีจิกไอ้นุกอีจิกไอ้นุกอีจิกกูเก็บเลยกูวิ่งแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไปขอไอ้พนุนข้างบนนี่ทีก็จะมีอีกข้างหนึ่งนี่หว่าฝั่งนั้นเราต้องกระโดดลงไปเก็บอ่ะอ่อนวางไม่ได้เหรอ สังกะสีบ้านผมก็จะไปซะแล้วคุณผู้ชมไหมเองขอตังค์หน่อยขอตังค์อัพสังกะสีบ้านให้เป็นแบบโหดๆนะครับโอ้ย โอ้ยไม่เอาเลย <laughs> มาเอาตรงนี้ก็ได้วะไม่เอาแล้วตรงนั้น <laughs> กูเอาตรงนี้แหละไหนวะนี่ไงเอฟพนุนอันใหญ่บิ๊กบัมเอฟพนุนบิ๊กบัมนะถ้าตกลงน้ำตรงนี้เราจะโดนปลากระเบนกินโอเค วู้ฮู้เอ็กพลุนคิโมปิดเสียงเลยโอเคตอนนี้ก็เลเวลเท่าไหร่93อ่ะจะเอาคูณแค่นี้ไปก่อนก็ได้วะอ่ะ คราวนี้เราก็ไปหาคิวเลยผมมีลูกดอกยังมะเนี่ยผมไม่ได้อัพค่าอาหารกับค่าน้ำมาแบบว่าให้มันหิวน้อยๆนะครับคุณผู้ชม ผมอยากลองเหตุการณ์แบบว่าเราใช้พลังงานเยอะกูหิวข้าวเลยนะตอนนี้ชิบหายแล้วกูกำลังทำอะไรอยู่แล้วกูหิวข้าวอ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ธนูโหดธนูโหดโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปทำไมตัวผมมันเหลืองจังวะแม่งปรับตัวละครมายังไงวะเนี่ยธนูโหดธนูโหดเฮ้ยนุกนุกนุกอีจิกไอ้นุกอีจิก เล็ง กูเล็งโอ้โหคุณแม่น <laughs> กูเล็งลูกอีเล็งลูกอีเล็ง <laughs> โดนไอ้นุกอีจิกไอ้นุกอีจิกไอ้เต่ามันได้ดิขอคิดตินหน่อยดิ <laughs> ขอคิดตินหน่อย คิดติน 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 คิดตินเฮ้ยมึงตายยากจังวะผมไม่ได้ปรับ damage ตัวเองมาเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเล่นไม่หวานเดี๋ยวผมปรับกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> <laughs> แบบสมจริงนะ ยิงลูกดอกเสร็จเต่า แต่คิสตินมันอะ แจ๋วเลยคิสตินเยี่ยมผมยังไม่ได้ทำชุดเลยนี่หว่าเฮ้ยมอดช็อปตัวนี้จะกินอะไรเนี่ย rare flower เลยเหรอกูจะไปหาจากไหนมาให้มึงตอนนี้ ไอตัวนี้อยากกินเลยวะ honey เลยวะเย็ดเข้อยากกินน้ำผึ้งโหเจริญแหละครับนี่บ้านเก่าผมนี่หว่าบ้านเสาแดงบ้านผมนกตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ดูดินกเลเวลนกเลเวล What is your level เลเวล12แอนสมส่วนตาย สมควรตายสมควรตาย โอ้สมควรตาย โอ้ย ขี้โม้ไอ้นกตัวนี้ โอ้โห อ้าวโดนเอ้าตายเลย อุ้ยกูนึกว่าจะ ไม่ลุ้นกับไอ้ลูกดอกเมื่อกี้นี้แล้วนะครับผมยิงโดนเชิญเอ้าโดนปลาแดกอีกเคโอ้ยขอชุดหน่อยขอชุดหน่อย มาเป็นแกมชุดมาไม่เอาหมวกนะหมวกทุเรศเกินนะครับหมวกแบบมัดหัวอย่างนั้น หมวกโหดหมวกโหด ใส่ชุดโหดมาเป็นนักมวยแล้วตอนนี้คัดเชือกโหดเอาชีวิตรอด EP แรกไอ้น้อง yes K นี่ก็เป็นไอ้หัวโล้นไปก่อนข้างนี้มีไอ้เจ้าโลเคไหมโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมึงเร็วเข้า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 เมียมึงตายเนี่ยมึงได้นี่โอ้โหเกือบกูตายก็ปาไปดินหญ้าพวกนี้เฮ้ยแมงปอยักษ์ แมงปอยักษ์แมงปอยักษ์ โดนเฉาะไปดีเอาคิตตินมาโอ้โหแมงปอให้คิตตินอย่างเยอะเลยคุณผู้ชมนี่เลยนะครับคุณผู้ชมแมงปอ โหด โหด โดนเฉาะไปดีนะครับผมโดนเฉาะเลยทีนี้เดี๋ยวไปหางูกันหน่อยดีกว่าอยากลองวิชาโหดวิชาที่เราร่ำเรียนกันมาแต่อาร์คภาคเก่านะ ไปนี่ตำแหน่งงูอยู่ข้างหน้านี่เจอแน่นอนเอาล่ะตอนนี้เราอยู่ในบริเวณงูโหดนะโอ้แย่แล้วนุ่นดูเห็นไหมมันเลื้อยอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะมาลองวิชาตีแล้วก็ถอยหลังหน่อยดินะครับผมที่จริงเราใช้ธนูได้นะแต่ผมอยากลองเฉยเอาละมึงเอ้ยมันเลื้อยออกมาแล้วบักงู บักงูบักงู ตีถอยหลังโอ้ยได้ผลว่ะเฮ้ยวิชาที่มันยังใช้ได้แต่ผลอุ้ยอย่างเอามันย้อนส่วนไปไหนแล้ววะงูตัวนี้ในตัวมีอะไรบ้างโอ้ยมีนี่เอาไว้ชุบบอสนี่ของหายากกันเนี่ยโอเคประมาณนี้ขอลากหน่อยได้ไหมอุ้ยลากงูไม่ได้เหรอลากงูไม่ได้โอ้ยลากได้ลากได้นี่ไงเพิ่งขึ้นมามันต้องไปจับตรงไหนจับตรงหัวมันหรือเปล่าโอเคจับตรงหัวมันลากมาเล่นเลยโอ้เย่ งูเลื้อย งูไหลแรง โอ้รู้สึกว่าตอนนี้เราต้องหาที่สร้างบ้านกันหน่อยนะหรือว่าจะสร้างตรงนี้ดีตรงนี้ก็วิวสวยดีนะตรงนี้ ว่ะเอาแล้วตรงนี้เนี่ยมึงสวยแน่เลยถ้างูมาบุกบ้านมึงเยอะๆเด่นนะ ตายแน่นอนโอ้เย่ ไปเลยไปเลย ไปหาที่ไหนดีอะที่สร้างบ้านนะเอาตรงนี้เหรอ แต่ตรงนี้ก็สวยดีนะ เออพอมันเป็นภาคนี้แล้วตรงนี้ภาพสวยใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม เอาละได้เวลาเลือกแล้วไอ้น้อง ข้างหน้านี่มีเลโอนาต้าอยู่ด้วยนะ เสี่ยงต่อพวกยุงยักษ์พวกนี้มันจะมาทำร้ายบ้านเราด้วย เออเอาไงดีวะเอาไงดีวะแย่แล้ววะแม่ตัดสินใจสร้างบ้านไม่ได้ซะจริงๆ โอเคกูทรัพยากรขาดแคลนนะหาที่สร้างบ้านตรงฮะโอซีด โอซีดโอซีดอะไรวะเมื่อกี้นี่ยุงหรือเปล่าวะเออถ้าเป็นยุงยักษ์แล้วก็ซวยแน่เลยหนีเลยไม่อยู่ได้แล้วเว้ยเออยุงยักษ์หรือเปล่าเมื่อกี้นี่กลัวแล้วนะกลัวหำหดแล้วนะเออรู้สึกว่าเสียงยุงยักษ์จะบินมาแล้วผมตกใจเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคได้สับคลิปใน bye bye แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันตอนนี้หาที่สร้างบ้านก่อนสังกะสีก็จะไปละเออเอาเข้าไปนะครับผม